The Looper Present คุณกำลังอยู่กับ The Looper วันนี้จะพาทุกคนไปดู ท่าแร่ในยามเช้า วันจุดเทียนบ้านท่าแร่ อาสนวิหารอัครเทวดา มีคาแอลท่าแร่ ที่นี่ท่าแร่ ณ สุสานวัดอัครเทวดามีคาแอล ถนนไกลสุดหูลูกตา วันจุดเทียน ท่าแร่เมืองศาสนา พลังศรัทธาในพระเจ้า City of Star เมืองแห่งดวงดาว หลายคนเดินทางหลายร้อยกิโล เพื่อมาไหว้ บรรพบุรุษ ในวันระลึกถึงผู้ล่วงลับ หรือว่าวันจุดเทียน หรือว่าเป็นวันรวมญาติ ทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตา ตั้งใจ ไปจุดเทียน เพราะที่นี่คือสกลนคร เมืองแห่งวัฒนธรรมที่หลากหลาย ผู้คนน่ารัก เป็นเมืองที่น่าอยู่ บรรยากาศดีๆ ที่กินที่เที่ยว มากมาย 23 ธันวาคมนี้ อย่าลืมมาเที่ยวงาน แห่ดาวคริสต์มาสท่าแร่ และวันที่ 25 ธันวาคม จะเป็นแห่ดาวคริสต์มาสสกลนคร อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะนะครับ ท่าแร่ ดินแดนมหัศจรรย์ มีประวัติยาวนาน และวัฒนธรรมที่เก่าแก่ เมืองแห่งดวงดาว เมืองที่ไม่เคยหลับไหล เมืองแห่งชุมชนคาทอลิก ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพราะที่นี่คือ ท่าแร่เมืองศาสนา พลังศรัทธาในพระเจ้า ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดวิดีโอใหม่ของช่องเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ